สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่รักทุกคน วันนี้เช้าวันอังคารที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ภาษาไทยแล้วเปิดมาหน้า 118 นะคะ แล้วก็อ่านเรื่องพนาเพื่อนรัก ผมรักพนานะคะ อ่านเสร็จนะคะ ก็มาตอบคำถามนะคะ ในหน้า 120 นะคะ อันนี้คุณครูไม่ต้องอธิบายมากนะคะ แต่นักเรียนจะต้องอ่านนะคะ เมื่ออ่านแล้วก็มาตอบคำถามนะคะ ซึ่งไม่ยากย่อเรื่องจากประสบการณ์ การย่อความนะคะ เราก็จับเอาใจความสำคัญนะคะ เอามาปะติดปะต่อมาแต่งให้เป็นข้อความของเราเองนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ เราเคยเรียนไปแล้วการเขียนย่อความนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำตามบรรทัดที่กำหนดให้นะคะ เขียนด้วยว่าย่อความเรื่องอะไรนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าของคุณกุดัดที่กุดัดอ่านนะกุดัดก็จะบอกว่าย่อความเรื่องเพื่อนพนา ผมรักพนา ของนกน้อยจากหนังสือรวมเรื่องสั้นจากชีวิตจริง ความว่าเมื่อเปิดภาคปลาย เมื่อเปิดเทอมภาคปลาย ผู้เขียนเดินทางไปประชุมที่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา วิทยากรได้จัดกิจกรรมต้นไม้เพื่อนของฉันทำให้ผู้เขียนเกิดความรู้สึกรักและหวงแหนป่าไม้ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้ว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้นักท่องเที่ยวมีความสำนึกในการรักษาธรรมชาติ รวมทั้งมีส่วนร่วมในการวางแผนการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ ให้คงอยู่ อันนี้คือของครูดัดนะคะ เพราะนั้นนักเรียนอ่านเองทำเองนะคะ ฝากไว้เขียนด้วยลายมือสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ